โอเคมา ก็อาจต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการรีวิวแล้วก็ดูความสามารถของจี้ไปแล้วก็ดูอีเวนต์ต่างๆไป แล้วก็สุ่มนิดหน่อยนะได้ A มา1ชิ้นแล้วก็ได้ ได้ A มา3ชิ้นแล้วก็ได้ A บวกมา1ชิ้นเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการสุ่มจนหมดเลย อย่าพูดว่าจนหมดดีเลยต้องพูดว่าจนได้เลยนี่แล้วก็ไปซื้อแพ็กเกจนะมันเป็นแพ็กเกจที่ ได้มาทั้งหมด5ชิ้นในราคา35 บาทไม่ใช่29เด้อ35โอเคอันแรก จะได้อะไร เปี้ยม อะไรสร้างแลนด์มาร์ควะเชี่ย กูที่จะมือถือเครื่องนึงของกูมันบอกว่าสร้างแลนด์มาร์ค ฮึบโอ้ยไม่ออกเลย เฮ้ยกดผิดไม่เผลอใช้เพชรไป อันที่3นะ ก็ยังไม่ออกโอ้ยกดผิดอย่า อะไรคืออย่า ก็ยังไม่ออกนะฮะอันที่4แล้วอันที่5อันสุดท้าย เราพอไหมพอแค่นี้ไหม เฮ้ยอย่าดิจี้นี้มันโหดนะเว้ย เรามาเปิดนี้กันก่อนดีกว่า นะ ก็ยังไม่ออกนะฮะ ออกไหมออกให้กูเถอะ ขอร้องละพี่ออกให้หนูพี่ เดี๋ยวมันก็ได้9ชิ้น โหเป็นเอสอะไรก็ได้เป็นปีกอะ เป็นปีกอะไรอะปีบิน นี่ไปหาผัวไม่ใช่ โหก็ยังไม่ออกนะฮะ จะปิดปะวะ5,000นี้น่ะ ถ้าอีก500นี้ไม่มีการเคลื่อนไหวนี่คือ ไม่ทำมานะ ออกไหมไม่ อ่ะ คิดว่าใช่ปะ ก็ไม่ใช่ โอ้โหแสงไม่มีเลย โอ้โห โอ้ยขอบคุณบ้างขอบคุณครับ พี่ที่ให้เอมา แต่ ขอ เอบวก โหพี่แหลกปานนี้ โอ้ย คือแหลกครับแท้เนาะ แบม ไม่ออก แบม แบม ออกให้กู นะ ขอร้องละ จะทำต่อดีไหมวะ 2,000 เราไม่ได้เหี้ยอะไรเลยได้แต่ A มันหนึ่งได้ A บวกมา1ชิ้นเนี่ย เราต้องใช้เทคนิคส้มขายยำนะ กดเข้าไปปั๊มโอเค มันก็ทำการบวกเปอร์เซ็นต์ให้เรา บวกเปอร์เซ็นต์ให้เรา ถ้าพันนี้ไม่ได้เอ้ยถ้า1,500นี้ไม่ได้นี่คือ ไม่เอาแล้ว ไปรอใจวอลดีกว่า แต่ดูสาวทรงนะดูจากเพชรนะ เจวอลก็ไม่ได้ เอาจริงๆ โห2,500แล้วบวกอีก250ด้วย บวกจาก ไอเติม ไม่ได้เลยเลย โหนี่เว้นหรืออะไรเนี่ย แข็งดูดังหินผา มันก็แข็งไปพี่ ไอเอกูมา ทำภาแสงอะไรฮะ โอ้ตีใจเกินเลย ขาดอีก8ชิ้นใน3,800คิดว่าจะได้ไหมล่ะอ่ะ ตัวคิดว่าจะได้ไหม กูพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้น่ะ <laughs> ได้อะไร ได้เครื่องขยายกราวิตี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน ไอ้รองเท้าอันอื่นอ่ะกูมีหมดแล้วอ่ะ รอให้ได้ไหมอ่ะ เอาไปทำออฟเพิ่มเหรอฮะ ไม่ได้ เราต้องส่งช้าๆนะ เฮ้ยฮึบ ฮึบฮึบฮึบคือชื่อขึ้น เฮ้ยได้มาอีก1ชิ้น โอเค โหมีเอสตาเอ้ยมีแสง3อัน ให้ความหวังแล้วก็จากไป แบบไรเรื่อยใหญ่ไรเรื่อยใหญ่อะไรคือไรเรื่อยใหญ่ น่าจะไม่ปิดนะ น่าจะต้องไป เฮ้ยได้ไป1ชิ้นโอเคโอเคโอเคขาดอีก6ชิ้น เริ่มแปลงร่างละขาดอีก6ชิ้นไป6ชิ้น สู้เขาเสียว่าหญิง โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้มันโอ้เมื่อกี้กูเปิดเสียงเกมไว้เชี่ยแล้วในคลิปมันมีเสียงเกมไหมเนี่ย มีอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วง แสงไม่มาเลยแสงมาหอยมาหอยมาหอยคืออะไรวะมาหน่อยเถอะลูก ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว แสงก็ไม่มาอยู่ดีอ่ะ ถ้าถึง1,000เพชรแล้วมันไม่ได้เกินครึ่งทางกูขอไม่ไปต่อเลย1,000เพชรนั้นจะเก็บไป ถมที่ ออกมาเถอะเอาจริงๆ โอ้ยพอพักก่อนพักก่อนพักก่อน มันช่างจะยาวไปแล้ว ครับผม ไม่มีอยู่ดี โอ้โหโคตรยาก นี่อีเวอร์ลีหินเนี่ยโอ้โหได้เอมาปลอบใจตี มา อันที่3ได้อะไร เครื่องขยายกราวิตี้ โอเค มาหาต่อ ไม่ ขออภัยโอเคมาละ เมื่อกี้ไปกดโฆษณาขออภัยนะแต่กูไม่ผิดเอาไม่ใช่ ขออภัยฮะ มา ของที่จากการโฆษณา ได้เอมอีกชิ้นเอามาทำไมอ่ะเอามาทำไมอะไรอ่ะ ปึ๊บ ท้อเลย โอ้โห มันยากแบบ เกินเบลออ่ะยากแบบยากมากๆอ่ะ เฮ้ย หวังอะไรวะกับ เกมเศรษฐีเนี่ยเหรอ โอ้โหมีแสงตั้งหลายชิ้น ฮัลโหลเปอร์เซ็นต์การ drop มึงเท่าไหร่เนี่ยฮะ เปอร์เซ็นต์การ drop อัตราการสุ่มดูดิ ไป ไหนวะ ไหนอยู่ไหน กรีนลายพิเศษ ก็ดูข้างบนดิ โอกาสที่จะ drop S 2อันเนี่ยก็คือ 0.001% ส่วนโอกาสที่จะ drop A เนี่ยก็คือ 1.30% เชียบโอกาส 2.9% 1.3 เนี่ยออกมาเหอะเอาจริงๆ แค่นั้นมันแค่นั้น โอ้ยมีแสง แสง หิวแสงมากเลยค่ะ แสงของคิซารุไม่ใช่ โอ้ยมีกิตาดี้ โอเคเอามาอีกหนึ่งชิ้น เท่ากับว่าเราได้ มา3อันแล้ว ตอนนั้นอย่าเพิ่งไปแลกตอนนี้ดวงกำลังมา ไหนดวงกูวะ ไหนดวงกูวะ ไหลเยอะละไปเถอะ ไปเลย ฮึบนั่นน่าไม่มี อะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้น่ะมีเหลือแล้ว ฉันมีเหลืออะไรบ้างเลย เหลือให้กูหน่อยเถอะเอาจริงๆได้มาหมด3ชิ้นแล้วนะฮะ A เนี่ยก็ขาดนิดหน่อยนะ A เนี่ยขาด3ชิ้น ส่วนอันนี้นะขาด4ชิ้น 4อันใน 1,700 จะได้ปะ ถ้า700นี้เนี่ยมา2ชิ้นก็คือทำจนหมด อย่าหวังส้ม เฮ้ยได้ A มาปลอบใจ เอามาทำไมอ่ะ A อ่ะ เราต้องการ A บวก นี่ก็ S มาเลย เปิดช้าดีกว่า เราจะเปิดเร็วไม่ได้เพราะว่า ร้องไห้ได้ไหมอ่ะ โอเค ได้มาอีก1ชิ้น ได้ A มาอีก1ชิ้น ไอ้ 2.9% เนี่ยมันออกเยอะจังวะฮะ ไอ้ 1.3% กว่า เฮ้ย ขาดอีก3ชิ้นกับ 1,000 เพชร แล้วก็เงินนิดหน่อยที่ไม่อยากใช้ เพราะว่ามัน เปลือง ภาษาอะไรวะ ไม่ได้ ไม่ได้ แล้วเป็นตัวอะไรวะ อะไรวะ อันสุดท้ายนะ ฮึบ เครื่องขยายกราวิตี้ เริ่มเหนื่อยละ เหนื่อยกับเกมเศรษฐี โอ้โห1ชิ้น ชิ้นเดียว โอเค ไม่เป็นไร ขาดอีก2ชิ้น ขอเหอะ ขอเหอะ ให้กูเถอะนะ ไม่ มึงอย่าทำแบบ อย่าเหลือให้กูไปตามหาอีกชิ้นเถอะ ขอร้อง มันนรกมากๆถ้าทำอย่างนั้น คุณจะ เลือดเย็นมากๆ คุณรู้ไปด้วย ถ้าคุณให้ฉันไปตามหาอีก1ชิ้นที่เพชรหมดแล้ว คุณจะเลือดเย็น โคตรๆ เย็นแบบเย็นเจี๊ยบอะ พอก่อน เหลือ500เพชร ไม่อยากสุ่มเลย แสง มาแต่โอ้โหเอส เห็นแสงทองแล้วหมดหวังเลย โอ้โห แย่มาก แย่มากๆ แย่แย่แย่ อ้าวหมดแล้วเหลือ200เพชรเนี่ย แต่ขออนุญาตเก็บเอาไว้ เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน ฉันยังไม่พร้อมจะ กินต้มไก่ ขาด2ชิ้นใช่ปะใช่อะไรเข้าไปปะ เข้าไปดูก่อนนะขาดอีกสองชิ้นเพียวๆเลย ขอบคุณนะ ผู้พัฒนา โอเคคลิปก็น่าจะจบไปแค่นี้แล้วก็ อีก2ชิ้นฉันก็จะพยายามสู้ๆนะเป็นกำลังใจเพื่อที่จะหามันให้ได้ก็บ๊ายบายกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะในการหา2ชิ้น